รถขุดนำเข้าราคาพิเศษจากสองรถสวย ซื้อตอนนี้คุ้มที่สุดนะครับ Promotion ของแถมมากมาย ซื้อได้เลยครับผม วันนี้มาดูรถขุดหนึ่งรายการแบรนด์ Kubota เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่ง สาม เอส แซด คันนี้นะครับเข้าศูนย์ประเทศไทยได้สั่งซื้ออะไหล่ศูนย์ได้หมดเลยครับผม สเปคเดียวกันครับ boom arm ตู้เก๋งนะครับ ยาวสวยเดิมนะครับ ตัวนี้สามารถตักขึ้นหกล้อได้สบาย แล้วก็ boom arm ยาว ห้าเมตรยี่สิบ ไม่ว่าจะล้วงจะขุดนะครับ สบายๆครับลูกค้าสำหรับบุงกีคันนี้เป็นบุงกีหน้ากว้างนะครับ เจ็ดสิบ เซนบุงกีหนา พร้อมขุดพร้อมลุยให้ลูกค้าได้เลยทีเดียว ถัดมามาเป็นที่ตัวนี้มีกาดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ด้วยทางด้านล่างหนึ่งจุด ใบดันสภาพเดิมครับผมตัวนี้สามารถดันดินปรับพื้นที่ได้เลย ดันหินดันหญ้าสบายๆครับ แท็กนะครับใบหนาใช้งานได้ยาวๆครับ เฟรมสวยไม่มีฉีกขาดใดๆ ไม่มีผุเลย สภาพเหล็กยังถือว่าแจ๋วมาก ถัดมามาดูภายในตู้เก๋งกันบ้างครับ ภายในสภาพสวย control นะครับกาบไม่มีแตกไม่มีชำรุดเสียหายใดๆเลย แล้วก็สั่งการด้วยน้ำมันขับง่ายระบบไวล่องรวดเร็วทันใจ เลขไมล์นะครับคันนี้ชั่วโมงการทำงานจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ชั่วโมงครับผม ใช้งานไม่เยอะครับ ท่านใดสนใจมาดูได้ครับผม ถัดมาครับ ถังน้ำมันดีเซลครับจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ สามารถเปิดเติมได้เลย ด้านหลังนะครับ ทรงกลมมนท้ายไม่เกินขอบแท็ก เวลาหมุนตัวนะครับ ลูกค้าสามารถหมุนได้โดยง่ายเลย ท่อไอเสียก็จะอยู่ทางด้านล่าง เครื่องยนต์คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ คูโบต้าเดิมๆจากโรงงาน ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วแล้ว ทำงานนะครับ บอกไว้ว่าแจ๋วเลยครับสำหรับแบรนด์คูโบต้า ด้านล่างนะครับ สภาพเฟรมช่วงล่างสวยเหมือนกัน ทางด้านข้างก็จะเป็นแพ control นะครับ แล้วก็ถังตัวแบตเตอรี่จะอยู่ทางด้านเดียวกัน ด้านข้างจะมีสติกเกอร์ เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่ง เฟรมนะครับ ช่วงล่างอีกฝั่งหนึ่งสภาพสวยกิ๊บๆเลยครับ ไม่มีฉีกขาดใดๆเลย เหล็กยังหนาอยู่ครับผม เหล็กหนาๆเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมสามารถพับคอสวิงได้ คันนี้จัดกันให้แบบเบาๆกันไปเลยดีกว่าครับสำหรับท่านใดที่ซื้อ Kubota KX หนึ่งหกหนึ่ง คันนี้ของแถมนะครับ แถมจัดส่งฟรีครับ แถมกระบอกอัดจระบีแล้วก็จระบีอีก ห้า กิโลกรัม แถมน้ำมันเครื่องอีก ห้า ลิตรครับ ราคาจ่ายเพียงครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อได้เลยครับผมพร้อมจบให้ลูกค้าได้ทันที ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม สนใจจับจองสินค้าด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ วันนี้ Promotion ดีๆนะครับ ไม่ควรพลาดเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ